บางตัวในนี้ แล้วเดี๋ยวเวลา เวลาเดี๋ยวพักกินข้าวใช่ไหม ถ้าอาจารย์อนุญาตให้ผมกินข้าวด้วยอย่างเงี้ยนะ นะครับ น้องก็เดินมาเออลืมบอกชื่อเล่นเนาะพี่เทน พี่เทนเนาะ พี่เทน พี่เทน เอ แปด เลขอะไรอย่างเงี้ย พี่ยังจำได้อยู่นะ จนกว่าพี่จะสั่ง delete ในสมองนะ โอเคไหม โอเคนะ เอาแค่วันนี้นะ มันเพราะว่าบางครั้งไปบรรยายแล้วบางคนบอกเจอกันเมื่อเดือนต่อไปอย่างเงี้ย ไปโรงเรียนแล้วบอก พี่พี่ เอ็ม แปด พี่ เอ็ม แปด เอ็ม แปด เอ็ม แปด เงี้ยเนี่ย ไม่เอานะ ถามว่าทำไม ทำไมไม่จำไปตลอด ถามว่าจะจำก็ได้แต่เลข สี่สิบ ตัวเนี้ยไม่ได้สำคัญกับชีวิตพี่ เพราะน้องทิกกันคนละตัวคนละตัว ไม่ใช่เลขที่สำคัญ แต่ว่าปัญหานี้ ถ้าสมมุติว่า ขออนุญาตใช้ไมค์ได้ไหมครับ ได้ยินไหม เอาเอาเอาจนกว่าเสียงจะแหบแล้วใช้ไมค์แล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนใหม่ เลขสิบตัวนี้สมมติว่าเป็นเลขบัญชีธนาคารไงสิบตัวพอดีใช่ไหม ปกติเราจำเลขธนาคารบางคนไม่จำครับ ต้องไปจด ต้องไปเปิดดู แม่แม่โอนตังให้หน่อย อ่ะลูกรับเบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะกลับไปหอก่อน เราไม่เคยคิดวิธีการใหม่ๆที่ทำให้เราจำมันได้บ้าง ไม่ต้องจำเป็นต้องจำตัวเลขทั้งหมดในโลกใบนี้ ไม่จำเป็นต้องจำเลขบัญชีทั้งหมด แต่ทำไมเราไม่จำสิ่งที่เราใช้บ่อยๆบ้าง บางคนนะครับ สิบสามตัวเลขบัตรประชาชนยังจำไม่ได้ ทั้งที่เขียนมามากกว่า ห้าสิบ ครั้ง จะสมัครอะไรกอกอจะไปราชการอะไรกอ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 ควักมากอกอควักมาครับ แต่บางคนจำได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ หรืออย่างเช่น บางคนอาจจะไม่ได้ยินหรือบางอย่างเช่นเปลี่ยนครับที่เปลี่ยนสองตัวแรกเป็นศูนย์แปด ก็จำเบอร์ทั้งหมดสี่เบอร์ไง วิธีการที่จะบันทึกหรือจะจำหรือจะใช้เลขที่ดีที่สุดเนี่ย คือการเมมมันถูกต้องแล้ว แต่ไม่ใช่วิธีการที่ปลอดภัยที่สุดครับ คุณเคยเกิดปัญหาแบตหมดไหม เคยเกิดปัญหาซิมเสียไหม มือถือหายไหม โลกของคุณจะหายทันที เพราะคุณพึ่งเทคโนโลยีมากเกินไป แต่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่คุณไม่เคยลองหยิบมาใช้ในมุมมองใหม่ก็คือสมองไงนะครับ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่ามนุษย์ถ้าตั้งใจนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ได้ใช้สมองนะ หมายถึงว่าจุดเล็กๆบางอย่าง เราน่าจะจำไว้เบอร์แม่ยังดีนะครับ เบอร์แม่ เบอร์อาจารย์ที่ปรึกษาเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นแนวคิดเฉยๆนะ แนวคิดเฉยๆว่าปัญหานะครับบางอย่าง เรามองว่าอุ๊ยมันยากเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการที่เราสั่งตัวเองว่า ยาก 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 บางคนนะครับ อย่างเรียน เอาแค่เรียนตอนนี้เนาะ โห เพื่อนได้ top เพื่อนได้ โอ้โห เราได้แค่ประมาณ mean หรือต่ำกว่า mean เราไม่มีวันทำได้ เฮ้ย ไปเรียนเถอะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เรียนไปก็แค่นั้นแหละ ก็ได้ dog ได้ C นั่นแหละ ไม่เรียนไม่ไปดีกว่า เราคิดแบบนี้ไง เราสั่งตัวเราเองให้ได้ C ไง แล้วเราก็สั่งตัวเองให้ได้ dog ไง แล้วเราก็สั่งตัวเองให้ไป dog ไง ไม่มีใครสั่งเราไง เราสั่งจิตใต้สำนึกเราเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับ ไฟดับได้ด้วยน้ำฉันใดเนาะ ปัญหาย่อมดับได้ด้วยปัญญาฉันนั้นนะ นักปราชญ์ชาวไทยนะครับ เออ พี่พิมพ์เองนะครับ พี่พิมพ์เองนะครับ พิมพ์เองนี่พิมพ์เองนะครับ พิมพ์เองนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ย บางคนไม่ชอบคณิตศาสตร์ เรามีหน้าที่ออกไปทำความเข้าใจใหม่ครับ คณิตศาสตร์อยู่กับเราบางอย่างอยู่เป็นเกม เคยเห็นสิ่งนี้ไหม เล่นเป็นไหม อันนี้คืออะไรครับ หมากฮอตครับ เนาะ หมากฮอตเนาะ อันนี้คืออะไรครับ โกะ หมากล้อมใช่ไหม พี่ก็เคยศึกษาเล่นอยู่นะ พักหนึ่งนะครับ เล่นหมากล้อมกับเพื่อนสนุกมากนะครับ พอเล่นไปเล่นล้อมไปล้อมมาล้อมตัวเองนะครับ ล้อมตัวเอง
<laughs> ล้อตัวเองตายฉันเคยทำ
ล้อมตัวเอง นะครับ นี่คืออะไรครับ
The Cube ครับ
รูบิกนะครับ รูบิกเนี่ยนะครับ พี่ซื้อครั้งแรกนานละ แล้วไม่เคยเล่นเลย เพราะเล่นไม่เป็นครับ เล่นเป็นก็ปวดหัวครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ไปสอนโรงเรียนหนึ่งเป็นอาจารย์พิเศษให้โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางนะครับ เด็กเกือบทุกคนที่นั่น เหมือนเขาเลิกคิดนะ แต่โรงเรียนนี้เล่นนะครับ เราสอนไปมันก็เล่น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 ตลอด เราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เราเป็นอาจารย์พิเศษเขาเนี่ย เออ เราเก่งกว่าเขาหรือเปล่า หรือเรายังไงเราน่าจะลองเล่นดูนะครับ การที่เราเป็นอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเป็นศิษย์เขาไม่ได้ นี่ครับ พี่บอกว่า เอ้ย นายมานี่ นายนี่เลย สอน สอนครูหน่อย สอนมาสเตอร์หน่อย เราเป็นอาจารย์ เฮ้ย เด็กสอนให้ครับ สอนให้แล้วก็ฝึกทำ ฝึกทำ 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 ไปดูอีกครับ ดูใน YouTube ฝึกทำ ฝึกทำ เมื่อก่อนไม่คิดว่าจะเล่นได้ เพราะมันมีความรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ไง ปัจจุบันนี้ใช้เวลาไม่ได้เร็วมากนะครับ อ่ะ สองนาทีก็โอเคละ ประมาณสองนาทีพี่เล่นได้ละ ปัจจุบันนี้เด็กเล่น เล่น เล่น เล่นกัน พอเล่นไปเริ่มติดครับ ไม่ได้ถามว่ามัน มันเป็นสิ่งไม่ดีเหรอ มันเป็นสิ่งดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ว่าทำได้แล้วยังไงต่อ มันฝึกสมาธิเรา เราจดจ่ออยู่กับมันนะครับ อย่างเราเรียนเนี่ย บางครั้งเรียนเรียนไปทำไมรู้สึกเราสมาธิหลุด ฟังอาจารย์ไม่เข้าใจ เราอาจจะไม่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเรียนหรือการที่เราทำตอนนี้ มันก็แค่เหมือนเกมไง ถ้าเราคิดใหม่ทัศนคติใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราแก้ปัญหาในสิ่งที่เราคิดว่าแก้ไม่ได้ ปัจจุบันแล้วนะครับ ในกระเป๋าไม่ออกมาให้มาดู ตัวนี้เล่นสี่คูณสี่นะครับ เด็กตายเลยนะครับเด็กตายเลยเด็กฮะมาเซอร์มาเซอร์เล่นสี่คูณสี่แล้วเหรอ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันเนี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์ไม่ใช่ตัวเลขอย่างเดียวนะ คณิตศาสตร์เกี่ยวกับความคิดนะ อันนี้อะไรครับ เคยเล่นไหมอันนี้ basic สุดแล้วนะ ขอโทษนะครับ อาจารย์ทศพรต้องทันนะครับ อาจารย์จำเป็นต้องทันนะครับ เพราะว่าผมทันเนาะทุกคนทันนะครับ นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาครับนะครับ สนุกนะครับ ตอนเด็กๆ อันนี้อะไรครับ ซูโดกุครับ เมื่อก่อน ไม่ได้ใช้คำไฮโซซูโดกุขนาดนี้ครับ พี่เล่นตั้งแต่เด็กๆครับ ตารางเก้าคูณเก้า ในหนังสือลับสมองนะครับ ผมมีอยู่เยอะมากนะครับ ก็เล่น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 ไปนะครับ นะครับ มันเป็นความคิดมันเป็นเหตุผลไงนะครับ อ่ะ อันนี้เด็กๆก็จะเล่นกันช่วงยุคนี้นะครับ อะไรนะ A Math นะครับ ก็เป็นไงบวกกันคูณกันได้เท่าไหร่ก็ฝึกไปนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ บางคนบอกว่าสิ่งที่พี่พี่กำลังจะขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไร้สาระเวลาเราไป Major Cineplex นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษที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 ไม่ใช่ Major อันนี้ เกมสี่คูณเออไม่ใช่สี่คูณสี่ดิ เกมยี่สิบสี่นะครับ ก็เป็นเกมอย่างหนึ่งที่เด็กใช้ฝึก ทักษะในการคิดหาคำตอบ นะครับ อีกอันหนึ่งลืมเอาภาพขึ้นก็เป็นแบบเคยเห็นไหมเกมตู้ที่เราไปจิ้มจิ้มกันหน้าตู้ เราบอกฆ่าเวลา แต่ตอนฆ่าเวลาน่ะเราใช้ความคิดนะ นะครับอ่ะ hunting จับผิดจับจับผิดจับถูกจับผิดจับถูกนั่นน่ะบวกเลขอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บางคน บอกว่าเกลียดคณิตศาสตร์แต่เล่นพวกนี้หมดเลย จงเข้าใจใหม่เนาะเราเข้าใจแล้วต่อไปเราออกไปข้างนอกนะ เราอาจจะได้เป็นครูหรือไม่เป็นครูเนี่ย เราไปบอกเขาครับว่า คณิตศาสตร์ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว คณิตศาสตร์อยู่กับคุณตลอด เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยนะครับ ถ้าชอบตั้งแต่แรกๆจะทำให้พัฒนาการเขาดีมากนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกเขาว่ากันว่าคณิตศาสตร์เป็น อุปสรรคอย่างหนึ่งคนส่วนใหญ่นะ กลัว ที่จะเรียน เรียนเสร็จไม่ได้เรื่อง คะแนนไม่ดีก็โกรธวิชานี้ ไม่อยากเรียนเสร็จแล้วก็ฝังเข้าไปจิตใต้สำนึกคือเกลียดครับ แล้วเขาก็จะเดินจากสายสามัญไปสายอาชีพ แต่สายอาชีพเรียนคณิตศาสตร์อยู่ครับ คุณจบไปทางสาย ศิลป์ เอ้ยไปเป็นข้าราชการดีกว่า ไปสอบเป็นพนักงานเทศบาลอบต สอบวิชาคณิตไหมครับ สอบครับ หนีหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหน วิชาคณิตเป็นวิชาที่ตั้งข้อสอบ ง่ายที่สุด ตั้งข้อสอบนะ ไม่ใช่แก้คำตอบนะ มันเป็นวิชาที่เหมือนเกม อันนี้อะไรหายไป มีสี่เหลี่ยมบวกกันได้บวกกับสองแล้วได้แปด เมื่อก่อนเด็กๆเคยเล่นชอบมากเลยแต่พอมาเจอ x กูทำไม่ได้ กูทำไม่ได้วะ อาจารย์ต้องอาจารย์มหาอาจารย์อาจารย์มัธยมต้องมาคอยอธิบาย ย้ายข้างทำไมต้องย้ายข้าง ทำไมต้องบวกเข้าลบออกมันเท่ากันได้ยังไงก็บวกสองสองอันไง แต่เมื่อก่อนสี่เหลี่ยมบวกสี่ได้ห้าสี่เหลี่ยมคือเลขหนึ่งเฮ้ยมันทำได้เว้ย แต่ต้องใส่ x ไม่เข้าใจ อะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้ แต่มีอีกอันนึงเวลาไปเจอเด็กอันนี้อยากพูดมากเวลาเจอ square root สอง root สามบวกกับอีก root สามเด็กทำไม่ได้ครับ แต่ สอง x บวก x ได้ สาม x ครับ มันเท่ากันไง พี่ก็เลยสอนว่าก็สองบาทบวกอีกบาทก็สามบาทไงแค่นี้ ก็เปลี่ยนทัศนคติใหม่ให้เขาให้เขาไม่รู้สึกกลัวสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พูดถึงคณิตศาสตร์เนาะถ้าเป็นเด็กทางเคมีนะมันก็จะกลัวตารางธาตุ ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้ มี นี่คือพี่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะไม่รู้เราเป็นหรือเปล่าตอนเป็นเด็กอนุบาลนะ เรามักจะสงสัยและเราจะถามว่า ครูครับทำไมหนึ่งต้องมาก่อนสอง ถามนะเป็นคำถามเราก็ถามไปเนาะ
เออทำไมหนึ่งต้องมาก่อน
พอเราโตมาเป็นเด็กประถมนะครับ เราก็จะถามว่าเรียนเศษส่วนไปทำไม พอหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง
กูเคยสงสัยอย่างนี้ด้วยเหรอ
ได้สองส่วนสองได้หนึ่ง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามบางคนเอาเป็นสองส่วนห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนึกอยู่ สงสัยว่าไงบ้าง
อะไรเงี้ย ผู้คนก็จะไม่เข้าใจเป็นปัญหาที่ติดอยู่ในตัวของเด็ก โตมาเป็นเด็กมัธยมครับ ปึ๊บ ครูครับ ไซน์ cos tan เรียนไปทำไมครับ
เริ่มเริ่มมาเริ่ม
นะครับก็เคยมีเรื่องเล่านะมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า มีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กแบบซ่าๆถามอาจารย์เรียน sine cos tan ไปทำไมอ่ะ อาจารย์บอกว่า เรียนไว้ช่วยคน ช่วยคนไงอาจารย์ ก็ ไอเนี่ย sine cos tan เนี่ยเรียนไว้เพราะว่า ช่วยคนได้จริง ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะช่วยคนยังไง ก็เอาไว้กันคนแบบแกให้ไม่สอบติดแพทย์ไง ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ได้ช่วย
เจ็บปวดจริงๆเจ็บปวดจริง
อ่ะ พอเด็กมัธยมเป็นเด็กอุดมไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กพี่โน้ตนะเด็กอุดมศึกษานะหลายที่ อาจารย์ครับเรียนแคลแล้วจะได้ใช้ไหมอาจารย์ เราจะถามไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้สึกคำถามที่ถามเนี่ย ในความคิดไม่ใช่เชิงทางบวกเลยนะ อาจารย์เรียนแคลทำไมอ่ะ เรียนแคลทำไมเมื่อเรียนแคลสองสามตัว มี advanced calculus ด้วย นะครับอืม พอจบไปเป็นเด็กทดลองงานเนาะเด็กฝึกงาน ก็ไปคุยกับหัวหน้าครับ ไปบ่นหัวหน้าครับ จบคณิตศาสตร์เลยนะ ไปบ่นให้หัวหน้าฟังว่า หัวหน้าครับคณิตศาสตร์ที่ผมเรียนมาไม่ได้ใช้เลย ใช้คำว่าไม่ได้ใช้เลย เมื่อก่อนพี่เคยมีลักษณะแบบนี้อยู่ในตัวบางข้อนะ แต่อาจเดี๋ยวจะมีนะครับตัวอย่างประสบการณ์บางครั้งว่าใช้คณิตศาสตร์โดยไม่รู้ตัวเป็นยังไง แล้วทำให้ดีกว่าคนอื่น หรือว่าเทียบเท่ากับคนอื่นเป็นยังไงนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เอ่อแน่นอนว่าทุกคนบางคนน่าจะเคยเคยเคยคิดแบบนี้นะครับ
บรรยากาศก่อน
พูดง่ายๆนะคำสั้นๆจากจากคนที่รู้หรือจากอาจารย์นะบอกเลยนะ เรียนไปเถอะและตั้งใจด้วย เอาสั้นๆนะ เอาแค่นี้นะ ยาวๆเดี๋ยวเป็นรอบๆนะครับ เรียนไปเถอะแล้วจะรู้สึกว่าดีกว่า ว่ารู้งี้จำคำนี้ไว้นะ รู้งี้ รู้งี้ ใช้มาแล้วคำนี้ รู้งี้ เรียนแอปแตกอีกสักนิดนึงก็คงดีนะครับ เพราะที่ผ่านไปแอปแตกได้ดีมานะฮะทำมาทำพิสูจน์กันตอนนั้นนะครับ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายถ้าเราจำคำนี้ดีนะ เปลี่ยน change ครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนทัศนคติซะ เปลี่ยนความคิดซะ ถ้าเราคิดว่าคนอย่างเรา ฐานะประมาณอย่างเราไม่มีวันได้ขับรถเบนซ์หรอก ไม่มีวันได้ขับรถเบนซ์เราก็จะไม่ได้ขับแม้แต่มอไซค์ครับ
นะ
ถ้าเราบอกว่าเราจะขับรถเบนซ์ให้ได้
ถ้าเราคิดขึ้นว่า
เราจะไปถึงเป้าหมายเราแบบ
หน้าตาอย่างเราไม่มีทางได้
บอดี้สแลม
F หรอก
ทุ่มสุดตัว นี่คือความหมายของบอดี้สแลมครับ ใช่ไหม
ไม่มีทางได้ F หรอก
ไปแบบสุดตัวไม่ได้เบนซ์
ถ้าเราคิดอย่างนั้นแม้แต่ D ก็เรายังไม่ได้
ได้ซีวิกน่าเกลียดไหมอ่ะ
มันจะมุ่ง
ไม่ได้น่าเกลียดเลย
มุ่งเป้าไปหา F มากเลย
แต่ถ้าคิดว่า
เออเปลี่ยนไงเปลี่ยนไง
เฮ้ยไอคนนั้นรวยมันไม่ใช่ฉัน
ถ้าบอกว่า ไม่ไม่มีทางได้ขับเบนซ์หรอก
ไอคนนั้นได้เกรดสี่มันไม่ใช่ฉัน ไอคนนั้นได้เกรด A มันไม่ใช่ฉัน มันก็จะไม่ใช่แกนั่นแหละ มันไม่มีทางใช่แกหรอก เพราะแกบอกว่าแกไม่เอาไง เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้บอกตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนี้นะ ปีหนึ่งฟังดีๆนะ โอกาสเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เรียนซะ ตั้งใจซะ ตั้งเป้าให้ได้ A ครับ อย่าคิดว่าเราไม่ได้ A ได้ตั้งเป้าได้ A ได้ B น่าเกลียดไหมอะ แต่ถ้าบอก C อยู่แล้ว เตรียม drop นะ ถ้าเรียนไม่ไหวอยู่แล้ว เตรียมย้าย major ไง อย่าคิดแบบนั้น คนที่ทำได้ A มีสองหัวป่ะ ไอน์สไตน์มีสามแขนใช่ไหม ไม่ใช่ไง แล้วเขาทำได้ เรามีโอกาสทำได้ไง เพราะฉะนั้นเก็บข้อคิดดีๆนำไปใช้นะ เปลี่ยนทัศนคติซะนะครับ คณิตศาสตร์นะครับพี่ไปเริ่มไปเร็วๆแล้วแล้วกันนะครับ ขึ้นมาทีเดียวเลยกันคณิตศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการคิด มีตัวเลขเป็นสื่อเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งการคิดทางภาษาก็เป็นคณิตศาสตร์เหมือนกัน นะครับสิ่งที่ใช้ความคิดเป็นทุกอย่าง นะครับเพราะคณิตศาสตร์ใช้เหตุผลไง ทำไมทำไมทำไม นะครับฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวจะรู้ครับตอนทำงาน ตอนโตขึ้นครับถึงแม้น้องจะไม่ไปในสายการทำงานน้องไปเรียนต่อป.โทป.เอกแต่น้องอยู่ในสังคมหรือเปล่า อยู่ครับแต่น้องจะมีเหตุผลคิด ขั้นกว่ากว่าเขา นะครับแต่เราไม่ได้ลบหลู่ดูถูกเขานะแต่เราคิดเผื่อเขา เราจะมีโอกาสเป็น master ไงเราจะเป็นหัวหน้าเขา นะครับ คณิตศาสตร์เกิดมาตั้งนานแล้วนะอยู่กับเราไปตลอดนะ นะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่สามารถคัดเลือกคนได้ด้วย อย่างที่บอกนะว่าในหลายๆอาชีพเนี่ยต้องมีข้อสอบคณิตศาสตร์ไว้สักนิดนึง ขนาดไอ้คนตั้งข้อสอบยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องสอบคณิตศาสตร์ นะครับทำไมต้องสอบคณิตศาสตร์ไม่รู้แต่เอาไว้วัดคนได้ นะครับ วันนี้ที่มช.มีอะไรเรารู้บ้างไหม โดยทั่วไปมีอะไรรู้ไหมวันนี้ มีสัมภาษณ์อะไร อ่ะโอเคครับมีคนรู้ มีสัมภาษณ์โควต้าเด็กม หกครับ มีเรื่องเล่านิดนึงครับ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะวันนี้เด็กที่พี่ติวอยู่ทั้งหมดประมาณหนึ่งปีกับหนึ่งเทอม วันนี้มาสัมภาษณ์ ที่คณะสังคมศาสตร์นะครับเขาติดสังคมเขาเรียนสายศิลป์ เออสายศิลป์แล้วมาติวคณิตทำไม เขาติดคณิตศาสตร์สองไงมันจะมีตัวหนึ่งที่ต้องเรียนเนาะ ตอนเริ่มต้นจบม สี่ปุ๊บอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับโรงเรียนเอกชนชื่อชื่อดังแห่งหนึ่งครับได้ศูนย์ทั้งหมดหกตัวครับมีคณิตศาสตร์อยู่ในนั้น หนึ่งตัว คุณแม่เขาได้เบอร์โทรจากพี่ได้ไงไม่จำไม่ได้ละ โทรมาคุยกันไปคุยนะครับแม่ขอแค่อะไรรู้ไหมลูกไม่ติดศูนย์ไง แต่พี่สาวเก่งมากนะครับเกียรตินิยมนั่นแหละนะครับ แต่เด็กคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงนะ เรียน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับช้ามากสูตรคูณที่ช้ามากเขาอยู่ม ห้า แต่เขาอายุสิบห้าครับ เพราะแม่พาร์ทชั้นเขาเร็วตอนอนุบาลครับ ข้ามขั้นตอนไป ก็เรียนไปเรียนไปทีนี้ พี่นี่สอนแบบตัวต่อตัวเลยนะแบบอึดอัดมาก ใส่สูตรต้องเริ่มใหม่อะไรทำอย่างนี้นะครับ สอนเขาค่อยๆสอนครับความรู้สึกเรารู้เลยว่าเขาอัพขึ้นเลย เทอมแรกได้คณิตศาสตร์ สองจุดห้า เดี๋ยวนี้เขามีจุดละ เทอมม ห้า เทอมสองได้สามครับมแล้วก็ม หกเทอมหนึ่งได้สี่ครับและเป็น top ของห้องด้วยทั้งที่คณิตไม่สำคัญที่สุดในวิชาที่เขาต้องไปเลือกสังคมศาสตร์ มองเห็นอะไรไหม คณิตศาสตร์ผลักดันทุกอย่าง ในการคิด เกรดเขาขึ้นพรวดพรวดเลย คุณแม่กับคุณพ่อเขาใช้คำว่าช็อกนะเมื่อประกาศผลว่าติดโควต้าเพราะอะไร เลี้ยงมากับมือรู้ว่าจะต้องติดหรือไม่ติดไง พี่ยังช็อกเลยครับ พี่ไม่กล้าบอกคุณพ่อเขาก็เวลาเจอเขาพ่อเขาจะพูดว่าเออเนี่ย เทน น้องจะติดโควต้าไหม <laughs> ครับ ยิ้มยิ้มให้เขานะครับยิ้มให้เขา เขาบอกว่าวันที่พ่อที่พ่อเขารู้นะพ่อเขาได้ยินโทรศัพท์ว่าพ่อติดเนี่ยเขาก็ร้องไห้ด้วยแล้วพอเขาที่ขนลุกทั้งตัวเลย เพราะว่าเปิดแอร์เย็น <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ เขาบอกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เขา happy happy กันที่เราไปสัมภาษณ์นี่แหละนะครับ เขาคิดเหมือนที่พี่คิดเลยว่าคณิตศาสตร์ผลักดันเขาได้จริง นะครับตอนนี้ บังคับเลยนะไม่รู้มันไม่รู้จะสอนอะไรแล้วไงแต่ยังให้เป็นอาจารย์พิเศษไปนะสอนอะไรวะเนี่ยก็ต้องไปศึกษามันจะต้องเรียน stat หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเขาจะให้พี่ดูแลอย่างนี้นะก็ก็เลยโยนรูบิกให้ อย่างเงี้ยก็รูบิกอ่ะพี่จะสอนสอนสามครั้งครับตอนนี้เล่นเป็นละ ทำให้เขารู้ว่าการคิดตลอดเวลาในช่วงเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเรามีเวลาที่เราไม่คิดอะไรที่เป็นกระบวนการไง เราไปดูหนังฟังเพลงเราปล่อยแต่เราต้องมีทุกวันให้เราฝึกอะ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายทุกทุกวัน มันก็จะมีสภาพแบบนี้ นะเมื่อก่อนพี่ชอบออกกำลังกายมากเนาะพอไม่ได้ออกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำทุกวันทุกวันจนเป็น ชีวิตประจำวันมันจะไม่รู้สึกเบื่อไง เพราะฉะนั้นมันช่วยอย่างอื่นในการตัดสินใจต่อไปในการแก้ปัญหาในการทำงานได้ด้วย นะครับเหลือห้านาทีแต่ว่าสไลด์เหลือประมาณห้าสิบสไลด์ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเอาเอาส่วนสำคัญแล้วกันนะครับ ทำไมต้องเรียนคณิตศาสตร์เนาะ จริงๆแล้วในความรู้สึกพี่นะ พี่ว่าเราไม่ได้เรียนนะมันฝังอะ เราแค่ดึงศักยภาพออกมาใช้อะนะครับแล้วก็ดูใน กรอบสุดท้ายนี้แล้วกันเนาะสองซีกซ้ายเราเนี่ยทำหน้าที่ในการวิเคราะห์เหตุผลนะครับไปศึกษาดูก็ได้เนาะ อย่างที่อาจารย์เมื่อกี้บอกว่าคณิตศาสตร์กับภาษาอยู่ในฝั่งเดียวกันเนาะ ต้องแล้วนะครับ คณิตศาสตร์เปรียบเสมือนฮอร์โมนนั่นเองที่มากระตุ้นการทำงานของสมองซีกซ้ายให้มีประสิทธิภาพ ในกระบวนการคิดเพื่อแก้ปัญหาในอนาคตไง นะครับ จบคณิตศาสตร์แล้วจะทำอะไรได้บ้าง คำนี้พี่เคยไปนั่งฟังที่ Slope S เขาเรียกอะไร เอส ซี บี ตึกอะไรนะอาจารย์สี่ ผมเคยไปนั่งฟังพี่คนหนึ่งครับ นั่งฟังที่ไหนไม่รู้น่าจะที่นั่นแหละ เขาเชิญเกี่ยวกับคณิตศาสตร์พูดคนหนึ่ง มีพี่รุ่นพี่คณิตศาสตร์พูดคนหนึ่งแล้วพูดมาคำหนึ่งจำไว้ทุกวันนี้ครับ เพราะคำถามนี้จะถูกถามทุกรุ่นครับ
คำเดียวเท่านั้น
จบคณิตศาสตร์ทำอะไรอะทำอะไรพี่คนนี้พูดคำเดียวครับว่าทำอะไรก็ได้ครับ จริงๆครับ ทำอะไรก็ได้จริงๆเหมือนที่อาจารย์เมื่อกี้ได้พูดว่าคณิตศาสตร์ ฝึกคนคณิตศาสตร์ฝึกง่ายกว่าคนที่จบด้านอื่นแต่ ไม่ได้ระบุว่าทุกคนนะ แต่มีโอกาสไง พูดอะไรเข้าใจการวางแผนเงี้ยที่เคยผ่านมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้เยอะแยะนะเนื่องจากเวลาน้อยเดี๋ยวคุยนอกรอบแล้วกันนะครับทีนี้ ประสบการณ์บางส่วนในการทำงานเนาะอ่ะ มีวันหนึ่งครับทำงานที่หนึ่งครับรับอีเมลครับปุ๊บ ส่งมาเลย มีลูกค้าจากอเมริกาครับ ชื่อลูกค้าวอลมาร์ทสั่งงานออเดอร์แหวนสไตล์ พี ศูนย์เก้าเจ็ดแปด สามพัน วง ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่อยู่นะหนึ่งสิงหาสองพันสิบเอ็ดสมมุติสองพันเออปีนี้สมมุติเอากำหนดส่งหนึ่งมกราในปีถัดไป มันก็เป็นข้อความนี้นะ แบ่งทำตามนี้ sales master ทำร้อยวง บี เค เค คือสาขาที่กรุงเทพทำสี่ร้อย ไอ เอ็น ดี อินเดียทำพันวง และเชียงใหม่ให้ทำพันห้าร้อยวง From เชีย พอพี่เห็น อีเมลนี้ปุ๊บ พี่ก็บอกขอบคุณไอเชีย เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้คืออย่างนี้ใช่ไหม งานพี่คือดูว่าเป็นไปได้ไหม ทันไหม คุณแบ่งตามนี้เหรอ คุณแบ่งอย่างนี้เหรอ จริงๆแล้ว อินเดียมีศักยภาพทำได้ เอาไปอีกก็ได้ หรือ บี เค เค หนึ่งทำได้ ทำไมคุณเอาแค่นี้ ไปสู้รบกับเขา ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วไปเป็นลูกน้อง เราก็รู้สึกครับ โอเคครับ แล้วงานก็ส่งไม่ได้ไง อย่าทำตามเขาถ้าเราคิดว่ามันไม่มีเหตุผลไง งานเชียงใหม่ on hand เยอะแยะมากมาย แล้วบางคนบอก เอ้า พี่ สามพัน วง แต่มีเวลาตั้งแต่สิงหาถึงมกรานาน แหวนวงนี้ คุณรู้ไหม ฝังยากแค่ไหน พี่เคยอยู่บริษัทจิวเวลรี่มานะครับ ฝังยากแค่ไหน เพชรแตกบ่อยไหม พลอยแตกหรือเปล่า เม็ดเท่าไหร่ ช่างจะทำใช้เวลาเท่าไหร่ แบ่งช่างกี่ช่าง ช่างข้างนอก ชักซับนอก ซับข้างในนะครับ ช่างเนี่ยจะทำทันหรือไม่ทัน ช่างเขาไม่คิดครับ คิดแค่ว่าวันนี้วางอยู่ให้เขาทำขัดหรือยัง แต้มหรือยัง เอาไปล้างสีหรือยัง แต่เราอยู่เหนือเขา เราต้องคิดให้เขาครับ เพราะเขาไม่งั้นเขาไม่สตาร์ทพี่เมื่อกี่ปีแล้วอะ พี่สตาร์ทสิบสอง หนึ่งหมื่นสองพันบาท สตาร์ทโดยที่ให้เลย แต่ใช้คุ้มนะ ทำงานแปดเลิกสี่ทุ่ม เขาเป็นหัวหน้า ขับรถทุกวัน ทั้งที่ขับรถยนต์เป็นมาอยู่สองอาทิตย์ ชนเพียบ <laughs> นะครับ ถ้าเข้ากะบ่าย ก็เข้าบ่ายสามครับ เลิกตีห้า งานแบบนี้งานส่งออเดอร์เขาแรกๆหนักจริงครับ หนักจริง เราต้องอยู่อย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย วิเคราะห์ทุกอย่างเนี่ย ในที่ประชุมครับ เขาจะถามเลย มีอย่างงี้มาปุ๊บนะ ดักก่อนเลย เรารู้ พอเราชำนาญแล้วเราเป็นนักคณิตศาสตร์ เราชำนาญ เรารู้เหตุรู้ผลว่ามันเป็นไปไม่ได้ ตัวนี้มีปัญหา ออเดอร์ที่แล้วก็มีปัญหา น้ำหนักตกเยอะ แหวนเนี่ย ไซส์ก็ไม่ได้ขนาด ต้องตัดกล้าม โอ้ย เยอะแยะมากมายในปัญหางานงานหนึ่ง เราบอกไปเลยว่าบอกเราอาจจะไม่ใช่หัวหน้าเราบอกลูกพี่พี่พี่ผมว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ ต่อรองในในที่ประชุมเขาจะประชุมแบบโทรศัพท์กันอาจจะมีเครื่องทุบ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 คุยกันราคาอย่างเงี้ยบอกพี่บอกไปเลยพี่เราทำสักอย่างน้อยๆอ่ะเชียงใหม่เรามีศักยภาพมากเอาพันหนึ่งก็ได้ห้าร้อยไม่ทันแน่นอน โยกไปให้กรุงเทพให้มันแก้ปัญหาบ้าง เอ้าก็จริงอ่ะเพราะเขาจะรู้สึกยังไงรู้ไหมสาขาเดียวกันแต่แข่งกัน มากๆงานเราส่งดีๆไปเปลี่ยนเป็นงานเขาโอ้ยเยอะแยะครับน้องปัญหาเยอะมากน้องอย่าคิดว่าการแก้แคลเป็นปัญหานะ มันแค่บททดสอบของน้องๆนะ มันมีอีกเยอะมากทั้งเรื่องคนคนทำงานด้วยเวลาเยอะแยะมากมายแต่ ทำไว้เรื่อยๆครับมีสนามให้ซ้อมไง เพราะต่อไปถ้าเราทำอย่างนี้เราจะรู้ทันเขาและเราจะ เหนือเขาไง เหนือเขานะบอกเลยนะ นะครับ มีโอกาสไปเป็นอีกที่หนึ่งนะเพราะว่าออกจากบริษัทนั้น ไปอยู่เกี่ยวกับน้ำมันครับไปอยู่คลังน้ำมันครับเขาจะให้พี่ลงน้ำมันสองสาขา ในตามนี้นะประมาณนี้นะ เป็นการลงน้ำมันสองสาขาดอยสะเก็ดลงดีเซล สามพัน เบนซินเก้าหนึ่ง สามพัน สาขาแม่แตงลงดีเซลอย่างเดียว สามพัน ลงตอนเช้าเลยนะ เย็นเมื่อวานบัญชีสองสาขาแจ้งมาว่าน้ำมันเหลือพอแค่คืนนี้ ฝากด้วยนะพรุ่งนี้พี่เข้าสายติดธุระนิดนึงโอเคนะ พี่เดชสุดหล่อ นะครับพี่ก็ตื่นเช้ามาเห็นข้อความเออนะครับเออแล้วใช้อะไรคณิตศาสตร์ เขาคิดอีกไงเพราะอะไรรู้ไหม น้ำมันเวลาเขาจะส่งกันเนี่ยขึ้นรถใหญ่ๆไปใช่ไหม คนขับรถจะรู้สึกดีใจมากถ้าผู้จัดการไม่มาเช้า ให้เด็กๆช่วยลง เพราะมันจะไม่เขย่ารถ น้ำมันจะค่อนอยู่ในถังแล้วมันไปเขย่ากลางทาง เอาถังมาใส่ได้เลย หนึ่งถังเต็มๆมีครั้งหนึ่งครับเหตุการณ์เลย ขึ้นไปงี้พี่รู้ไงเออ ปุ๊บกำลังนั้นแหละ พี่อยู่ละพี่เดินออกมาปุ๊บบอกพี่ครับ พี่เขย่าให้ผมหน่อยนะ ทำหน้าเสียเลย เขาก็เขย่าเขย่ารถไม่ใช่เอามือเขย่านะรถใหญ่ๆอะไปมือเขย่าได้ไงก็ขึ้นไปแบบเดินหน้าถอยหลังจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเงี้ยน้ำมันมันจะแกว่งไปมาที่มันเหลือค่อนถังอะ แล้วก็เปิด ฝาที่เป็นท่อส่งออกมา หนึ่งถังเต็มๆมาถังอันใหญ่ๆอะถัง สี ที โอ เอ อะไรนั่นน่ะ น้องว่ากี่ลิตรอะ ถ้าเราไม่ใช้ประสบการณ์ไม่ใช่การคิดเราก็จะรู้สึกทำงานไปเรื่อยๆและเมื่อไหร่จะห้าโมงเย็น งานก็จะไม่มีเราก็จะไม่รู้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำไง เราก็จะรู้สึกเออเมื่อไหร่จะเลิกวะ สอนชั่วโมงครึ่งเมื่อไหร่จะถึงนาทีที่เก้าสิบสักที เราจะคิดแบบนี้ตลอด พี่บรรยายที่ไหนพี่มักจะทำสไลด์จนถึงคืนสุดท้ายตลอดเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการทำครั้งแรกเสมอ ทำอะไรซ้ำๆเบื่อไหม เบื่อนะ เฉินหลงเคยพูดว่าให้สัมภาษณ์ว่า คุณมาให้พวกผมสัมภาษณ์เนี่ยคุณสัมภาษณ์มาเยอะคุณไม่เบื่อเหรอเฉินหลงพูดว่าผมคิดว่ามันเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกเสมอ มันจึงรู้สึกดีไง อย่างน้อยๆเปลี่ยนไปคนเปลี่ยนไปสไลด์เปลี่ยนไปเราพูดเปลี่ยนไปพี่พูดไม่ซ้ำนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากเหตุการณ์นี้เราแน่ แทนที่คนที่ขับรถนี่อายุเยอะนะเก๋ากว่าเราด้วยแต่เราแน่ ไม่สนนะเพราะเราพิทักษ์อะไร เงินของบริษัทเนี่ยเออ นะครับ มีโอกาสไปอีกที่หนึ่งครับ หลายงานจังเลยเนาะ เช่นช่วยจัดรูปแบบชิงทุนการศึกษาในมหาลัยนะปีหนึ่งของหลักสูตรเราด้วย นะครับเป็นพิธีกรเองเลยนะเวลาประมาณสามชั่วโมงขอสนุกสนุกตื่นเต้นท้าทายความสามารถรอบแรกรอบสุดท้ายเด็กในสโลปประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับเออลืมบอกไปท่านอธิการมหาลัยมาดูด้วยนะ ขอดีๆนะเว้ยปีหน้าเราจะได้คุยกับท่านง่ายๆหน่อย ถ้าดีเดี๋ยวเฮียจัดให้ฮ่าฮ่า เฮียเสือ นะครับทุกวันนี้ยังรอเขาจัดให้อยู่นะ เราออกจากบริษัทนี้แล้วนะเรารอเขาจัดให้อยู่นะ งานครั้งนั้นเด็กห้าร้อยสนุกมากเหมือนเกมโชว์เลย แบบ คือแบบว่า เราใส่ใจรายละเอียดในการทำสไลด์ เพราะเราคิดว่าเราเป็นงานแล้วเราเป็นชีวิตของเราถ้าเราคิดว่างานคือหน้าที่เราจะได้แค่หน้าที่แต่ถ้าเราทำเพราะเราคิดว่ามันเป็นชีวิต มันจะตอบแทนแบบชีวิต มีเหตุการณ์ที่มีคนเล่าให้ฟัง มีผู้ร้าย กระชากสร้อย หนีตายตำรวจ วิ่งไปถึงลำคลองน้ำเยอะมาก ผู้ร้ายกระโดดตูมวิ่งแล้วก็ไม่วิ่งสิเนาะต้องว่ายไป ตำรวจ ค่ำละไม่มีคนไม่โดดตามครับเพราะตำรวจทำตามหน้าที่ถึงที่สุดแล้ว ไม่เสี่ยง นี่คือการทำตามหน้าที่ ถ้าตำรวจทำแค่นี้ก็ไม่ผิดทำทำที่สุดไง เออมันไปไหนไกลละ แต่สิ่งที่ตอบแทนโจรคือโจรรอดไง ถ้าคุณเรียนหนังสือแบบหน้าที่ มันก็จะตอบแทนแบบหน้าที่โอเคได้ A ก็จริงแต่ A แบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบวะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบวะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของเรา เราจะรู้สึกไม่มีคำว่าเบื่อ และรู้สึกว่ามันมีความสุขไปด้วย นะครับจดจำไว้ดีนะ